โลน้องๆ ทุกคนจ๋าวันนี้มาเจอกับพี่ช้างนะจ๊ะ ช้างสีอะไรเอ่ย สีส้ม Orange Elephants พี่ช้างจะมาเดินโชว์ตัวนะ ว้าว ว้าว ดูดิ มาไปชนแล้ว ตัวต่อไปเป็นพี่ช้างสีชมพู Pink Elephants นี่ ดูเลย นี่ มันเป็นแฝดกันกับพี่ช้างตัวนี้นะคะ น้องๆดูแฝดกัน นี่เดี๋ยว เปิดโชว์ให้น้องๆดูเลย แฝดเล่นกับแฝด โอ้ว้าว นี่ ว้าวว้าวน้องๆว้าวหงายท้องไปแล้ว นี่ มันเล่น แล้วก็มีพี่คิงคอง เฮ้ย อย่าให้พี่มีคิงคองต้องโมโหนะ เจ้าแฝด นี่ เป็นไง เดี๋ยวพี่คิงคองจัดการเลย นี่ ดูดิ พี่คิงคองไปจัดการ หุย น้องดูมันจัดการแล้ว พี่ช้างกำลังจะหนีได้หรือเปล่า เราจะมาดูกัน นี่ได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว <laughs> ดูหน้าพี่คิงคอง ว้ายตามเขาไม่ทัน นี่เลยน้องๆมาดูตรงนี้มันมาก่อกวนเจ้าช้าง Blue Elephant ดูดิแฝดคู่กันสุดๆเลย นี่ โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องๆ บ๊ายบาย